ครับ เขียวใบท่อมนะ วันนี้ก็ แนะนำมีดตัวนี้เป็นมีดแบบใบตายนะโอริทานนะครับ G043 เดี๋ยวมาดูกัน ตัวเองก็ มีมีดอยู่นี่หว่า <laughs> ลืมนะครับ เนี่ยมีพวกนี้นะครับ มีติดตัวไว้นะครับ มีประโยชน์ โอริทานเป็นแบรนด์จากประเทศจีนนะครับเป็นแบรนด์จีนแต่ว่าก็ส่งทั่วโลกนะครับ ส่วนมากก็เป็นทางยุโรปทางอเมริกานะครับตัวนี้ก็น่าจะอยู่ที่ 40-50 เหรียญเหมือนกันนะ นั้นดูราคาอยู่นะครับกล่องมานะครับสวยงาม กล่องมาสวยงามทีเดียว ด้านหลังมีบาร์โค้ดนะครับจะบอกไว้ตัวนี้เป็น สีแดงนะครับสีแดงใบเป็นแบบ ล้างนะครับใบล้างก็คือใบสีขาวนะครับถ้าเขียนว่า red black ใบก็จะดำนี่ มาแล้ว นะ ก็ มี คู่มือมาให้นะครับเป็นภาษาอังกฤษกับภาษาจีนนะครับมีผ้าเช็ดมาให้นะ ตัวมีด เดี๋ยวรายละเอียดของมีดนะครับผมจะใส่ไว้ใน description ด้วยนะครับรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับตัวนี้เป็น 9CR 18 MOV นะ ชนิดใบนะครับด้ามเป็นแบบ G10 นะครับ Full Tank เลย ไม่มี จริงกระดาษอะไรมันก็เข้าอยู่แล้วละครับไม่ต้องตัดให้ดูก็ได้นะครับ แล้วก็ให้ซองไข่เด็กมา หนึ่งอัน ก็เหมาะสำหรับแคมปิ้งนะครับ ใส่ไม่เข้าล็อกนะครับตัว นี่เข้าล็อกแล้ว โอเคนะอยู่ นะครับทำมาก็ ค่อนข้างที่จะ ดูดีนะครับตัวล็อกอย่างนี้นะกดถึงจุ๊บ เปิดออกมา ล็อกเข็มขัดนะครับ กดปุ๊บแล้วก็ ล็อกอย่างนี้นะจะใส่คว่ำใส่หงายก็แล้วแต่นะครับเมื่อกี้ผมใส่ไม่สุด นะก็เลยหล่น นะ ค่อนข้างสวยทีเดียว นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดผมใส่ไว้ให้นะครับตัวนี้ราคา เท่าไหร่ 1,400 มั้งรู้สึกจะ 1,400 บาท นะผม ไม่มีเศษกระดาษไม่มีอะไรมาตัดให้ดู มีกระดาษยับอยู่ใบมือเข้าอ่ะกระดาษยับ ก็เข้านะ นะก็ตามภาษาแหละนะครับ ลงรับมาให้นิดหน่อย นะแต่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ เอาไปใช้งานได้แล้ว ไม่ต้องคมหวานขนาดนั้น นะสนใจก็ติดต่อมานะครับ รายละเอียดก็เดี๋ยวลงไว้ให้นะครับ มีแบบ ผิวมีดเป็นสีดำด้วยนะครับ เป็นผิวรมดำนะครับ มีผิวรมดำกับผิว เรียกว่าผิวล้างทรายนะครับ สันนี่ลบคมมาให้หมดเลยนะครับ ลื่น เฉียบเลยนะ ก็ เหมาะสำหรับเป็นใบตายแคมปิ้งงานหนักหน่อยนะครับ แต่ถ้า เข้าล็อกละ ถ้างานเบาๆก็อย่างผมใช้อยู่ ใช้ตัวนี้นะครับ ใช้ตัวนี้เป็นไทเทเนียม ตัวนี้แพงหน่อย 2,000 กว่านะครับ ก็ ใบเป็นเหล็กชนิดเดียวกัน แต่ตัวนี้จะเปลี่ยนใบได้นะครับ สนใจก็ติดต่อมานะครับโอริทาน นะครับ มีทุกรุ่นเลยนะครับ เรานำเข้ามาทุกรุ่นเลยสำหรับยี่ห้อนี้ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ